ตัด
อืม ไงปะนี่ละบ่ล่ะ
ครับ
หลวงตาเราคิดพ่ออยู่
ครับ
มันจะคิดพ่อบ่
ครับ
คิดถึงอยู่
ครับ
นั่นแหละเด้อ ท่านมไหนเนี่ย
มห้าครับ
มห้าแล้ว กี่ปีแล้วเนี่ย
สิบหกครับ
สิบหกแล้ว
ครับ
ป้าน่าบ่เถิด
ครับ
ว้าย คือบ่อ้วนคือพ่อ เนาะ
ครับ
มันจังสะดวกเนาะ
ครับ
ไปง่ายมาง่ายเบาตนเบาตัวดีนั่นแหละเนาะ
ครับ
<laughs> นี่ เบิ่งนี่นะนี่ เก่งด้วยดีด้วยนี่ล่ะ นี่แหละเด้อ
ครับ
บ่อ้วนจักเถื่อ นะ นั่นล่ะ อืม เอานะ คนผู้น้อย <laughs> ใจเย็นๆเด้อล่ะเด้อ
ครับ
อิสวาสุนโมพุทธายะโนพุทธะปะกัสสัง กัสสะเปียสันนันหนึ่งนะเอหิเอหิเอหิ เจริญในธรรมเด้อล่ะเด้อ
ครับ
ตั้งใจเชิดชูบูชาคุณของพ่อของแม่ปู่ย่าตายายนะ ที่ท่านให้ชีวิตเรามาเด้อล่ะเด้อ
ครับ
คิดดีพูดดีทำดี โลกเรามันมีทุกอย่างละให้ศึกษา ถ้าคนไม่เข้าใจก็อาจจะไปกินเหล้าเมายาสูบฝิ่นกินชายาบ้ายาอี เคยเห็นไหม
ครับ
เออ คนมีปัญญาเขาเห็นแล้วเขาไม่เกี่ยว เข้าใจ
ครับ
เพราะโตมาเพราะอะไรล่ะ โตมาเพราะอะไร ตอบหลวงตาดูดิ
โตมาเพราะ
กินอะไรกินโตมากิน
เพราะอะไร
ข้าวครับ
ฮะ
กินข้าว
น้ำนมแม่ประการแรก <laughs> โอ้ยจำไว้เด้อ
ครับ
โตมาเพราะน้ำนมแม่ น้ำนมแม่จะดีเพราะพ่อหาอาหารมาให้แม่กิน
ครับ
เห็นไหม โตวันโตขึ้นมาเพราะน้ำนมและข้าวปลาอาหารอันโอมีโอชารส ที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติพี่น้อง หามาให้เรากิน
ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องคิดดี พูดดี ทำดีได้ละเด้อ
ครับ
ตลอดไปนะ
ครับ
เคยกินเหล้าอยู่บ่
ไม่เคยครับ
เอออย่าไปใกล้เลยหมายังไม่กิน
ครับ
ถ้าใครกินเหล้า อายหมาใช่ไหม เนาะเถิดเนาะ
ครับ
จังที่นั่นล่ะเด้อล่ะเด้อดีมากๆล่ะอิ่มใจด้วยเด้อล่ะเด้อ
ครับ ครับ
ตั้งใจเรียนให้มันเก่งๆเลยมห้าแล้ว
ครับ
ตาว่าจะจะให้เรียนเป็นหมอครับ
ฮะ
จะให้เรียนเป็นหมอครับ หมอจะให้เรียนหมอครับ
นี่บ่
ครับ
เออ มันคืออยู่ล่ะ
ครับ
ได้ละเด้อ
เรียนเรียนก็ได้สี่ตลอดนะครับ
อืม
ครับ
ดีหลายเลย เรียนมาเพื่อดูแลญาติของเรา
ครับ
ตลอดทั้งชาวโลก เด้อละเด้อ
ครับ
ตั้งใจเรียนสาธุสมปรารถนาเด้อละเด้
ตักหลวงตาเลยกราบเลย
อ เออสาธุ ลืมซื้อไว้อย่างเกาะ
ทิกเกอร์ครับ
ฮะ
ทิกเกอร์ครับ
ทิกเกอร์
เกอร์
เกอร์
ฮะ
ทิกเกอร์ครับ
ฮะ
ทิกเกอร์ครับ บอก
ทิกเกอร์ครับ
ตัวอะไร
ทอทหารครับ
ทอ ทอทหารสระอิ
กอไก่เกอร์ครับ
ทิก
ทิกเกอร์ครับ
เกอร์
ครับ ที่พี่ชายเขาตั้งให้เองครับ
มา
ครับ
ชื่อจริงๆว่าอะไร
ทิติวัฒน์ครับ
ฮะ
ทิติวัฒน์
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 ครับ
แปลว่าอะไร
ไม่รู้เหมือนกันครับ
วัดตัวไหน
ต่อเต่าทอทุงกะลันครับ
ทิ
ทิ
ทอฐานนะ
ทิ
ทอธง
ทอทอทงครับทิ
ทอธง ทิ
ติวัฒน์
ติ วัด วอแหวนแม่หันอากาศ
ต่อเต่ากะลันทอทุงกะลันครับ
ต่อเต่า ทอถุงกะลัน แปลว่าอย่างละ วัฏอาจารย์มหา
เป็นวัตถุเป็นที่ตั้งแห่งทรัพย์ และวัตถุเป็นที่ตั้งแห่งความรู้ครับ
ฮะ
สองประการครับ
นั่นประโยคเก้านะ ท่านแปลให้เรา
ครับ
วัดวัฏฐะใช่ไหม
ครับ
เออวอแหวนแม่หันอากาศ ตัวอะไรนะ
วอแหวนไม้หันอากาศ ตอเต่า ทอทุงการันต์ครับ
โอ้ก็คือวัตถุนั่นแหละเนาะ
กับวัตถุ
อืม โมทนาเด้อละเด้อ
ครับ
ให้สมชื่อนะ
ครับ
เด้อ
ครับ
ทิ ทิ ทิอะไรนะ
ติวัฒน์ครับ
ทิติ
ทิติวัฒน์
เออทิติแปลว่าอย่าง
ความรู้ครับ
ความรู้
ขุมทรัพย์ก็ได้ครับ
เห็นไหม ได้ละเด้อ
ครับ
สรุปให้ฟังเก่งด้วย ดีด้วย ลองว่าดูสิ
เก่งด้วยดีด้วยครับ
เออเท่านั้นจบเลย ได้ละเด้อสาธุสาธุอิ่มใจเลยได้ละเด้อ
ครับ
ไปเลยสาธุเลย โอ้ลูกหลานจนโตเลย สิบห้าปีแล้วบ่ล่ะ
สิบหกปี
สิบหกแล้ว
ครับ
อืม
เขาดูตัวเล็กครับแต่สูงสูงกว่าผมแล้วตัวสูงอยู่
สาธุสาธุลุกหนอ เออ เก่งเก่งเว้ย